ตากแดดเนี่ยโอ้โห ผมใช้คำว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆอ่ะแต่ว่าเป็นวิธีง่ายๆแต่คนเราละเลยกันที่ตากแดดเนี่ยรังสี
อืม
UVB เนี่ยที่มาโดนผิวเราเนี่ยแล้วให้วิตามินดีวิตามินดีเป็นวิตามินที่ผมคุยหลายครั้งแล้ว
ครับ
วิตามินดีเนี่ยมันได้มาจาก2แหล่งด้วยกันคือได้จาก พืช กับได้จากสัตว์ ได้จากพืชก็เรียกว่าวิตามินดี2ได้จากสัตว์ก็เรียกวิตามินดี3วิธีการง่ายๆที่ได้จากพืชเนี่ย ผมบอกเพื่อนๆเลยฮะมันมีอะไรฮะ ง่ายที่สุดก็คือ ได้จากเห็ดฮะเห็ดเนี่ยถ้าเราเอาไปตากแดดนะครับ เห็ดนี่คือเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราตัวดี ถ้าเราไปตากแดดมันจะทำให้เห็ดเนี่ย เพิ่มวิตามินดีขึ้นมาฟังก็ตกใจฮะ บางตำราก็บอกว่าเป็น100เท่าบางตำราบอก 2,000 เท่า
ครับ อืม
เท่ากับว่าเราเห็ดแค่ไปตากแดดล้างให้สะอาดแล้วตากแดดแล้วมาทำอาหารเวลาทำอาหารก็ให้โดนน้ำมันน้ำมันจะดึงวิตามินดีออกมา
อืม
เนี่ยคือแหล่งที่ได้จากพืชได้ง่ายๆเลยนะครับอันที่สองก็ได้จากสัตว์ได้จากสัตว์ก็จากนมเนยเนื้อปลาแซลมอนเนื้อปลา เขาเรียกปลาคอดนะครับ ตับปลาเนี่ยมันจะมีวิตามินดีสูงมากนะครับ
อืม
พวกนมไข่พวกนี้มีหมดเลยเนี่ย D3
อืม
ที่ D3 เนี่ยทุกวันนี้
อืม
ในร่างกายของคนเมืองมีต่ำกว่า20มิลลิกรัมนะครับ20มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรที่อยู่ในเลือดเราซึ่งปกติแล้วต้องมีให้มากกว่า30หรือไม่ให้ต่ำกว่า30แต่เรามีต่ำกว่า20เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
มันเกิดตรงที่ว่า เซลล์เม็ดเลือดขาวเราทุกเซลล์ในเม็ดเลือดขาวทุกเซลล์นะฮะของเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวมีไว้ทำอะไรคุณโย
ครับ ก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมก็คือตัวทหารน่ะ ผู้ควบคุมสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายครับ
มันเป็นตัวต่อสู้กับ เชื้อโรคต่างๆทั้งหมดเลย
ครับ
เม็ดเลือดขาวเราเนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียก
อืม
receptor ตัวรับเนี่ยได้จากวิตามินดีโดยตรงนะครับที่วิตามินดีที่เราเอาเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยมันน้อยมันต่ำเกินไปอ่ะเรากลัวแดดที่แดดเนี่ยเวลามันผ่านผิวหนังเราเนี่ยผิวหนังเราเนี่ยมันเป็นมีเขาเรียกว่ามีคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังเราUVB
ครับ
เนี่ยมันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุดตอน 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2ครับ
ครับ
ที่เราบอกว่าเราต้องไปตากแดดตอนช่วงหัวตอนเช้าแต่ตอนเย็นไม่ใช่ครับ UVB ที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ช่วงระยะเวลา 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2เหลือให้เลทง่ายๆ9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 9 โมงเช้าถึงบ่าย
อืม
3ตัวเนี้ยมันจะทำอะไรครับวิตามินดีตรงเนี้ยแค่เราไปยืนตากแดดให้ได้ประมาณ
ครับ
5-10 นาที แต่ถ้าคนที่เป็น ผิวคล้ำนิดนึงต้องตากนานขึ้นนิดนึงนะครับเพราะสีผิวมันจะไปบล็อกไว้
ครับ
UVB ตกมาที่ผิวหนังเรา
อืม
เปลี่ยนคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังเราเป็นวิตามิน D3 ครับที่วิตามิน D3 เนี่ยที่ได้จากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นวิตามินดีที่ได้มาฟรีๆฮะวิตามินดีจริงๆแล้วผมไม่อยากใช้คำว่าวิตามินดีเลย จริงๆมันเป็นฮอร์โมนฮะฮอร์โมนตัวนี้มันให้ความสำคัญกับอะไรรู้ไหมฮะเกี่ยวเรื่องอารมณ์ฮะเอนโดฟิน
อืม
เซโรโทนินนะครับตรงเนี้ยสำคัญมากเลยและ D3 เนี่ย
อืม ครับ
D3 D2 เวลาเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยตับเราต้องแข็งแรงเห็นไหม
ครับ
ถ้าสุขภาพดีตับแข็งแรงตับแข็งแรงมันจะเปลี่ยนสภาพ วิตามิน D3 D2 เนี่ยให้เป็นวิตามินดีที่สมบูรณ์ขั้นที่1เปลี่ยนไปที่ไตขั้นที่2 แล้วมาที่เข้าสู่กระแสเลือดขั้นที่3 เนี่ยจะได้วิตามินดีที่สมบูรณ์วิตามินดีเนี่ยเป็นตัวก่อเกิดเกี่ยวเรื่องฮอร์โมนด้วยนะเป็นตัวก่อเกิดเกี่ยวกับ
ครับ อืม
การวิตามินที่ต้องมาละลายในน้ำมันด้วยทุกตัวเนี่ยวิตามินดีเกี่ยวเรื่องกระดูกเกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานถ้าวิตามินดีมันด้อยนิดนึงนะครับทำให้ตัวเชื้อโรคเนี่ยอย่างโควิดเนี่ยเข้ามาเล่นงานเราทันทีครับ
อืม อืม
แต่ถ้ามีวิตามินดีพอมันส่งเสริมกันมันมีวิธีการเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม ครับ